สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะคุณขาพี่บีนำผ้านะคะลินินสลาฟนะคะมาเสิร์ฟคุณลูกค้าค่ะ รอบอกตัวนี้อยู่ที่นะคะ 46 48 ถ้า 46 นะคะ มันจะวัดอยู่ตรงนี้ แต่ถ้า 48 มันจะถูกขยับขึ้นไป แค่นี้เลยนะคะ เพราะตัวนี้เป็นทรงแขนล้ำค่ะคุณขา กระดุมผ่าหน้าทั้งหมดนะคะ มีกระเป๋าซ้ายขวาด้วยจ้า ส่วนสีค่ะคุณขาเราจะมีสีนะคะกลมชมพูและก็ขาวค่ะส่วนพี่บีใส่คือน้ำตาลนะคะคุณอย่างที่บอกว่านะคะลินินสลาฟนะคะผ้าจะออกมานะคะเป็นประมาณแบบนี้นะคะคุณขาอันนี้จะเป็นต้องเรียกว่าเป็นผ้าลายใหม่เลยเนาะเพราะว่าพี่บีไม่เคยเอาผ้านะคะรุ่นนี้เข้ามาเสิร์ฟคุณลูกค้าค่ะใส่นะคะชิวๆสบายๆนะคะงานผ้าเนื้อนะคะพริ้วค่ะนะคะงานผ้าเนื้อนะคะ ต้องเรียกว่าเนื้อสวยดีกว่าสำหรับงานนะคะของร้านนี้ค่ะส่วนนะคะอันนี้คุณลูกค้าแจ้งนะคะแอดมินได้เลยว่า EP 69 นะคะราคาอยู่ตามนี้เลยค่ะคุณคะสำหรับนะคะงานรุ่นนี้นะคะสีอย่างที่แจ้งไปเลยค่ะว่ามีกลมนะคะมีชมพูค่ะเป็นชมพูบานเย็นนะคะมีขาวนะคะคุณขาแล้วก็พี่บีใส่นะคะน้ำตาลค่ะคุณลูกค้าท่านไหนชื่นชอบนะคะสีไหนสีอะไรนะคะคุณขาคอมเมนต์มาได้เลยค่ะกับนะคะงานรุ่นนี้นะจ๊ะนี่เลยค่ะที่ใส่อยู่นะคะเป็นน้ำตาลค่ะส่วนการสั่งซื้อนะจ๊ะนี่ค่ะ นี่ค่ะมีทั้งเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ลิงก์ Line แอดนะคะลูกค้าท่านไหนที่ไม่เคยพบเจอพี่บีเลยแล้วเราเพิ่งมาเจอกันนะคะอย่าลืมค่ะคุณขากด Subscribe กดติดตามให้กันเพื่อจะได้นะคะเห็นทุกคลิปที่นะคะพี่บีนำเสิร์ฟคุณลูกค้าค่ะนะคะแล้วก็กราบขอบคุณนะคะคุณลูกค้าที่ทำให้พี่บีนะคะตอนนี้นะคะ 3,000 up แล้วนะคะ 3,000 ผู้กดติดตามพี่บีค่ะคุณขาอยากจะนะคะวอนขอความเมตตาให้กดนะคะ Subscribe กดติดตามให้กันนะคะเพื่อจะนะคะ up level ขึ้นไปเรื่อยๆค่ะคุณแล้วเรามาดูกันค่ะว่านะคะจะมีนะคะสินค้ารุ่นไหนตัวไหนเสิร์ฟคุณลูกค้าในนะคะคลิปต่อไปค่ะ น้ำตาลนะจ๊ะอย่าลืมค่ะคุณตัวนี้คือน้ำตาลจ้าเราไปดูสีต่อไปค่ะ สีกลมนะคะ ชมพูค่ะ สีขาวนะคะ